ไม่ไหวแล้วโว้ย
สวัสดีครับพบกับผมนะครับเจ๋งพากเพียรดีขึ้นดีขึ้นนะครับ ก็วันนี้ตามที่ สัญญาไว้นะฮะเราจะมาพูดคุยเรื่อง อ่ากฎหมายนะฮะของหมอชลน่านนะฮะ
ไม่ต้องเห็นหน้า
อ่าเรื่องของกฎหมายยาเสพติดนี่แหละอ่ะย่อๆว่ากฎหมายยาเสพติด คุณเห็นด้วยหรือไม่นะฮะวันนี้มาเจอตัวเป็นๆกับคนที่ เลิกใช้แล้วนะฮะ นะฮะกับคนที่ยังใช้อยู่นะ
เป็นบางครั้ง
โอเคโอเคอ่ะเดี๋ยวเราเราเราอ่าดู ฟังความเห็นของเขานะครับว่าเขาเห็นด้วยกับพรบนี้หรือเปล่านะฮะอ่ะคนแรกเลยนะฮะนี่นี่เดี๋ยวเรา นะไม่ต้องเห็นหน้าชัดๆอ่านี่ครึ่งหน้าพอ
ผมไม่เห็นด้วยครับ
นี่คนนี้ไม่เห็นด้วยนะเคยใช้ไหมฮะ
เคยเคยผมใช้มาเป็นสิบปี
เมื่อเป็นสิบปีนะฮะใช้เป็นสิบปีจากเม็ดละเท่าไหร่
โอ้ยเม็ดห้าร้อยผมดูดอะจากเม็ดหกสิบมาเม็ดสามร้อยเม็ดห้าร้อยอะ
โอ้โหยันห้าร้อยนะฮะ
อืม
คิดจะกลับไปใช้ไหม
ไม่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 
ไม่นะฮะคนนี้นะฮะประสบการณ์ใช้ใช้มาสิบปี นะฮะ เอาเป็นว่าลึกๆเราไม่สาวแล้วกันแต่ไม่เห็นด้วยแน่ๆ
ไม่เห็นด้วยครับ
ไม่เห็นด้วยนะ นะ เพราะว่าเพราะเพราะมีมีมีเหตุผลไหมเพราะอะไร
เพราะผมมีลูกครับ
อ๋อพอผมมีลูกโอเคจบจบสั้นๆเหมือนกันผมมีลูกนะฮะ
มันไม่มีอะไรดีขึ้นไงยาเสพติด
โอเค เออใช่ไม่มีอะไรดีขึ้นนะฮะยาเสพติดอ่ะสำหรับคนนี้นะฮะ ก็ชายหนุ่มยุค เก้าสิบนะฮะก็ยุคเก้าสิบก็คือเกิดยุคแปดสิบไงแต่เป็นวัยรุ่นยุคเก้าสิบช่วงคาบเกี่ยวระหว่าง อนาล็อกกับดิจิตอล <laughs> ยังเปิดเทปอยู่ยังกดเทปอยู่ไง
อืม
เดี๋ยวนี้เป็น ซี ดี ไอเป็น YouTube หมดแล้วมันเป็นดิจิตอลหมดแล้วตอนนั้นยังเป็นอนาล็อกอยู่ต้องต้องกด
คาราบาวอะดังสุดแล้ว
เออ <laughs> โอเค
ผมมีคาราบาวสูงสุด
เดี๋ยวเรามาเจาะจงอีกคนหนึ่งนะฮะคนนี้นี่ตัวจริงนะฮะ
หน้านะ
คำวอร์ดไม่ไม่ไม่เห็นหน้านะฮะคนนี้จะไม่เห็นหน้าโอเค นะฮะ อ่าโอเคสวัสดีครับดีขึ้นดีขึ้นนะฮะ
ครับ
อ่าสอบถามนะฮะเห็นด้วยกับพรบ อ่ายาเสพติดไหมฮะ
ไม่อ่ะ ไม่ไม่เห็นด้วยอ่ะ
ไม่เห็นด้วยนะฮะเพราะอะไรฮะ
มัน รู้จะจนอย่างผมอย่าง
เพราะผมวิ่งไปแล้ว
อย่างส่วนตัวผมนะ มันมันมันจะถูกหรือจะผิดมันก็ ผมก็เฉยแล้วอ่ะ
อ่าเฉยแล้วใช่ไหม
เออ
อืม
ถึงดูดมันแต่ผิดกฎหมายทำให้ถูกกฎหมายมันก็เท่านั้นแหละ
<laughs> ใช่ไม่ได้มีผลใช่ไหม
เออมันก็ไม่มีผลเลย
อ๋อ เคยเคยเคยดูดนี่ตอนนั้นนี่กี่ปีมาแล้วฮะ ตอนนี้อ่ะถึงตอนนี้เนี่ย
โอ้ หลายปีแล้ว
ก็หลายปี
ยี่สิบ ยี่สิบกว่าปีมั้ง
โอ้โหยี่สิบกว่าปีนะฮะที่อยู่กับวงการนี้มานะฮะ
โอ้ยจะสิบแปดสิบเก้านะ
อืมตั้งแต่สิบแปดสิบเก้า
ตั้งแต่รุ่นกะปิรุ่นจุฬา
อืม อันนี้สี่กว่าแล้วอ่ะเออ
เออตั้งแต่ราคาเท่าไหร่ฮะเนี่ย
โอ้ยราคาปรับขึ้นปรับลงตั้งแต่
เป็นหุ้นเลย
เออผันผวน
เคยค้าไหมฮะ
เคย
เคยทุกอย่างนะ
ไม่ทุกอย่างอะแต่ก็เคย
แต่ก็เคย
อืมไม่ทุกอย่างแต่เคย
โอเคนะฮะ โอเคนะครับ เรามาได้รู้จักตัวจริงนะฮะ แต่ตัวจริงเขาก็ไม่เห็นด้วยนะ อ่านะ กับเรื่องนี้ นะครับ ก็โอเค เราแค่มาออกเสียงกันนะฮะ เกี่ยวกับกฎหมาย เราไม่ได้ไปยุ่งวุ่นวายเรื่องส่วนตัวของใครนะฮะ นะฮะ เอาเรื่องแค่กฎหมาย แต่เราคงไม่ได้ไปผลักดันหรืออะไรฮะ เพราะว่าตอนนี้ก็คือบอกแล้วว่า กลับมาทำงานทำการหยุดใช้ชีวิตส่วนตัวดีกว่า แล้วก็นะฮะทำกัญชาไปเรื่อยๆนะฮะ ตามนี้ก็ส่วนเรื่องไปผลักดันว่าไม่เห็นชอบหรือไงก็สนับสนุนให้กับคนที่ไปผลักดันนะ นะเรื่องเรื่องของ ยาเสพติดนะ ก็ไปผลักดันกันให้เรียบร้อย <laughs> แต่ผมไม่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 ไป แต่ก็คือแน่ๆแล้ว สามมีผมมีเพื่อนผมอีกสองนะไม่เห็นด้วย นะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะทำมาอีก เดี๋ยวจะไปเจอพวกพวกที่ใช้เคยใช้นะ เราจะถามเขาว่าจะกลับมาใช้อีกไหมจะเลิกไหมเออถามหน่อยแล้วคิดจะเลิกไหมฮะ
เจ็ด
คิดใช่ไหมตอนไหน
ตอนแหละ
นะ
มัน
ซีรีส์ เตะเลยเลิก
โอเคโอเค ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะโอเค ก็ตามนี้แหละครับ นะไม่สนับสนุนนะฮะพรบยาเสพติดนะฮะ ก็โอเคครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นครับ